พฤษภาคม 2568 เตรียมตัวให้พร้อม แล้วพุ่งทะยานไปกับ 7 รายการแห่งโลกมอเตอร์สปอร์ต ที่จะพาคุณสัมผัสความเร็ว แรง และความมันแบบเต็มพิกัด PT Magnetron Racing Series 2024 PT สงขลากรังปรี 2024 D1 กรังปรีไทยแลนด์ 2025 NASCAR Cup Series 2024 NASCAR Craftsman Truck Series 2024 Gearing Up 2024 Monster Jam 2023 ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สมาชิก 3BB GIGATV เตรียมตัวให้พร้อม พบกับความมันสุดขีดได้ทางช่อง Sports One หมายเลข 401 และ AIS Play หมายเลข 501